สวัสดีครับผมจะมารีวิวเอ่อ Cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเก่านะครับ ตัวคาบูนะครับผม ดูสภาพรถเลยนะครับผม ดูชุดสีนะครับ ชุดสีก็สวยอยู่นะครับ ดูสภาพรถนะครับผม ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ สนใจรถได้เอกสารครบครบโอนภาษีขัดเกินนะครับผม มีใบซื้อขายมีใบมอบอำนาจสำเนาบัตรประชาชนนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ สภาพก็โอเคอยู่นะครับ ก็สวยอยู่นะครับ ชุดสีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ดูดูสภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ท ฟังเสียงให้ฟังนะครับ ดูสภาพนะครับ ดูสภาพก็มีแตกนิดหน่อย รอยปะนิดหน่อยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม รอยปะนิดหน่อย นะครับ สภาพก็โอเคนะครับ สนใจก็ลดได้นะครับ มีรอยแตกตรงนี้นะครับ ตามสภาพนะครับ ขี่ได้ปกตินะครับ มาฟังเสียงกันนะครับผม มาดูกันครับผม นิดหน่อยครับ ไปเลี้ยวนะครับผม ดูวัดรอบนะครับ ดูนะครับ รถวิ่งได้อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพันยี่สิบ นะครับ ยี่สิบสี่ นะครับ ดูระบบไฟนะครับ ระบบไฟติดหมดนะครับ ไฟต่ำ อันนี้ไฟต่ำนะครับ นี่ไฟสูงนะครับ แต่ครับ ผมจะเบิ้ลฟัง ให้ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงเครื่องด้วยครับผม เครื่องก็เงียบอยู่นะครับ ชื่อเฟซนะครับ พิมพ์ตามนี้เลยครับ หรือกดเบอร์โทร กับ Facebook ที่ค้นหานะครับ กดเบอร์นี้เข้าไปในที่ค้นหานะครับ ก็จะเจอเฟซผมเลยนะครับ หรือโทรติดต่อมาเลยก็ได้ครับ ก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ